วันนี้เราก็จะมาชวนเพื่อนๆนะครับปลูกสะระแหน่นะครับ ที่เห็นอยู่นี้ก็จะเป็นสะระแหน่ที่เราปลูกห้อยไว้กับกำแพงนะครับโตพอที่จะขยายพันธุ์และได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาขยายพันธุ์กันนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่มีพื้นที่ปลูกนะครับ แต่ว่าอยากจะมีผักสวนครัวนะครับ ไว้กินเองที่บ้านนะครับ คือผักพวกนี้นะครับเราสามารถปลูกเองได้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าใครอยู่ในครอบครัวไม่เยอะนะครับ ก็เพียงพอนะครับสำหรับการใช้ทำกับข้าวในแต่ละวัน ก็เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันเลยนะครับ วันนี้ก็จะทำ2แบบนะครับ แบบแรกก็จะเป็นแบบห้อยแบบเมื่อกี้นี้นะครับ ซึ่งเราก็จะต้องมีขวดน้ำนะครับ ขวดน้ำที่ไม่ได้ใช้แล้วนะครับ เราก็จะทำการปาดข้างบนออกนะครับ เพื่อที่จะเอาไว้ใส่ดินปลูกนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับเราก็จะเจาะรูนะครับ ซึ่งอุปกรณ์ที่ใช้เนี่ย ผมอาจจะใช้หัวแรงนะครับ แล้วก็เจาะตามรู ไม่ต้องเจาะถี่มากนะครับ ให้ห่างกันประมาณสัก1นิ้วนะครับ เจาะรู แล้วก็ด้านล่างนี้ลงไปนี้นะครับ ก็จะเจาะรูเหมือนกันครับ เพื่อที่จะให้เป็นที่ระบายน้ำไม่ให้น้ำขังนะครับ อีกแบบหนึ่งนะครับ ก็คือสำหรับคนที่ไม่ต้องการห้อยนะครับ เราก็สามารถที่จะปลูกในขวดน้ำแล้วก็ตัดปากขวดข้างบนนะครับ เพื่อที่จะใส่ดินนะครับ แล้วก็เจาะรูนะครับ เพื่อที่จะให้รูสำหรับเสียบยอดสะระแหน่นะครับ ข้างล่างนะครับ ก็จะเจาะรูนะครับ เจาะรูเพื่อที่จะให้เป็นที่ระบายน้ำนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ตัดดินนะครับ โอเคพอนะครับ ประมาณนี้นะครับ เพราะเดี๋ยวเรารดน้ำดินก็จะยุบตัวลง อันนี้ก็จะเป็นแบบห้อยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราก็จะต้องมัดเชือกก่อนนะ โอเค พอมัดเชือกเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาใส่ดินกันใครขโมยพริก
เฮ้ยมันจะลายจริง
ครับ ก็ใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็จะใส่ประมาณนี้นะครับ ก็เราก็จะใช้กระถางนี้นะครับ เพื่อที่จะขยายพันธุ์นะครับ แล้วก็เราก็ตัดยอด ตัดประมาณนี้นะครับ เราก็จะเสียบลงไป ตรงนี้เราออกก็ได้นะครับ เกะกะ ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะรดน้ำนะครับ แล้วก็เอาไปไว้ในร่มนะครับ 1 อาทิตย์นะครับ ผักไทยเนี่ยไม่ชอบแสงแดดจัดนะครับ เพราะฉะนั้นก็แนะนำให้เอาไว้ในที่แสงแดดสลัวๆนะครับ แล้วก็อย่างนี้นะครับ ก็จะโตอย่างเงี้ย ตรงนี้เดี๋ยวเขาก็จะแตกกิ่งก้านใหม่นะครับ เพราะว่าเราตัดยอดไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเขาก็จะแตกยอดออกใหม่ เท่านี้นะครับ เราก็จะมีสะระแหน่นะครับ ไว้ที่บ้านกินนะครับ